เพื่อนๆคะปลูกผัก นางรักแบบบ้านๆได้ขายทุกวันทุกวัน โกเฮงมาบ้านหมู่ มาชมสวนบ้านหมู่เพิ่นเชิญมากินข้าว แลงนำ เป็นนักธุรกิจพันล้านป๊าดสุดยอดแรงค่ะพี่น้องคะ มาเบิ่งบ้านสวนเพิ่น เพิ่นเบิ่งบ้านสวน โกเฮงสิไปกินข้าวแลงนำเพิ่นมื้อแลงเพิ่นเชิญมานะคะ ไปเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะโอ้ยเบิ่งแหน่ บ้านสวนนักธุรกิจ ขายทุกมื้อค่ะได้ตลอดและเป็นผักปลอดสารพิษกล้วยก็ได้ขาย ได้ขายทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกผักเม็ดมังลัก ปลูกง่าย ขายได้เร็ว ลงแล้วค่ะ ได้พัน <laughs>
<chuckles>
โอเคเนี่ยฝีมือระดับผู้บริหารเลย ผักบุ้ง ผักบุ้งผู้บริหาร <laughs>
เสียแต่ว่ามันลม
เดี๋ยวจะบังร่มให้ค่ะ
มันเป็นหยัง
เนาะ
อืม
เอาน้ำใส่บ่หรือพอแล้วบ่คะ
มันมีน้ำอยู่เพียงแต่มัน
อืม
อันนี้เรากินมันบ่ได้
กินแบบบ้านๆเนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะ
กินแบบบ้านๆบ้านๆ
ปลอดสารพิษเบิดทุกอย่าง
แม่นเนาะจะแม่นดี
อือฮึ
คุยกันนะคะเป็นเรื่องที่คุยกันธรรมดา
<chuckles> เฮ็ดจั่งใดไฟเราจั่งสิได้
ได้ๆมันค่อยขึ้นแล้วค่ะ
เนาะ
ค่ะมันค่อยขึ้นแล้ว โอ้ดีจัง
เอาครบถึงแล้วบอกจ้าโอเคโอเคได้เป็นตัด ผักอีตู
ขายตลอดเด้อเรา ขายทุกวินาที
เนาะ เป็นเงินเบิด
ขายทุกลมหายใจ
อืม
บ่ให้เลารวยได้จั่งใด
เป็นเงินเป็นทองเบิด
อืม
จั่งซอน
เคยเห็นตู้เพชรเลาแล้วบ่
<laughs> กำลังเว้าพื้น ขายเบิดทุกวินาที เป็นเงินเป็นทอง <chuckles> เทิงกินเทิงขาย
รวย
จักสิเอาเงินไปไว้ไสเนาะ
อ๋อ
โอ๊ย
ตู้เพชรนั่นบ่จักเท่าใดเส้นตู้เพชร
อืม
รวยแรง เห็นแต่ยายโกเด้อผู้อื่นบ่เห็นเด้อ <laughs>
<chuckles> อืม เฮ็ดจั่งใดฮึ
เดี๋ยวบ่ต้องเคลียร์ดู๋เดี๋ยวมันก็เย็นค่ะเดี๋ยวมันก็สุกค่ะ
เนาะ
ถ้าเรามีฝาหม้อปิดจักหน่อยก็ดี
จักหน่อยเนาะ
ค่ะ
เอาปะคะ
ใจเย็นๆนะคะเพื่อนเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว
ลุกแล้วบ่
ยังค่ะพี่ต้อมเดี๋ยว
ค่ะผัก บุ้งบริหาร
มันแบบว่าไฟ
ไฟบ่ค่อยร้อน
แม่นค่ะ
กำลังมากำลังมา
เพราะว่าเราเข้มบ่พี่ต้อมคันเข้มหนูสิเอาอันนั้นใส่อีก
นี่เด้มันกำลังเดือด
พี่ต้อมเป็นคนกินหวานหน่อยหนึ่งเว้ยใส่หวานหน่อยหนึ่งได้บ่
ได้
ก็จะพอดีล่ะค่ะ
เฮ็ดอีก
เอาหวานตัดหน่อยหนึ่งมันก็จะพอดี
เฮ็ดอีกหม้อหนึ่งใหญ่ๆ
ผู้ชายเขาสิบ่กินหวานเนาะพอแล้วเนาะพี่ต้อมหวานเนาะเอาซ้ำลวกๆก็พอเนาะค่ะ
เรามีหยังก่อน
แบ่งคนละครึ่งเนาะ หลายอยู่
หลายอยู่บ่เยอะ
เอออะ
แต่หนูว่าไฟมันสิสุกแล้วบ่นี่พี่ต้อม
ปิดแก๊สเลยค่ะ โอ้ยบ่เป็นหยังกินโลด
สุกแล้วค่ะ
แต่ดิบก็ยังกินติ
แม่นแต่สุกเล็กยังกินอยู่แบ่งกันครึ่งเนาะเราก็จั่งผัดใหม่
แม่น ผัดอีก
ผู้ชายครึ่งผู้หญิงครึ่ง
ผัดอีกผัดอีก
โอ้ปลอดสารพิษปลอดสารพิษค่ะจ้ะ
บ่ต้องปิดไฟผัดต่อเลยเนาะ ดีบ่คะ เบิดพอดีค่ะพี่น้องค่ะ เบิดพอดีค่ะ โอ๊ย เจ๊ต้อมเอาไป สุดยอดค่ะ อืม ผักบุ้งบริหารได้2จานเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ มากินด้วยกันค่ะกินบักพริกสวนแม่นบ่คะปลอดสารพิษกินบ้านๆเรา
แม่น <laughs>
พู้นเอามาใส่เลยบ่ต้องล้าง
ค่ะ ตำมาใส่นี่เลย
มาเลยค่ะเจ๊
ค่ะ
ค่ะ
นั่นโอ้สุดยอดค่ะ
เห็นบ่ พริกสวน อันนี้กระเทียม
กินแบบบ้านๆค่ะพี่น้องคะ กินเที่ยวเรื่องเดียวกันโกเฮง Channel คือเจ้าเห็น YouTube แต่ข้อยบ่ <laughs> ปรากฏเห็นบ่
<laughs> เดี๋ยวสิเบิ่งบัดทีนี้ล่ะ
โอ๊ยบ่ต้องเบิ่งเด้อข้อยอยากอาย
เบิ่งแหล้วเนาะ
โอ๊ยข้อยอาย
รู้แล้ว อาย
อันมื้อหนึ่งคุณนายอ่อนเพิ่นเข้ามาหาตั่ว คุณนายอ่อนเพิ่นไปท้วงกันอยู่ กินแบบบ้านๆเราค่ะพี่น้องค่ะตามแบบบ้านๆกินแบบบ้านๆนะคะบ่ได้พิถีพิถันบ่ได้ วางผงวางแผนหยังค่ะพี่น้องค่ะ กินแบบบ้านๆเอิ้นหมู่มากินข้าวบ้านเจ้าของ แล้วก็ หมู่ก็ม่วน เนาะค่ะเนาะ โกก็มากินบ้านหมู่นะคะ ภรรยา ต่างๆมีความสุขถ้ามาพ้อกันนะคะแต่ละท่านนะคะ กินข้าวคนละวง วงภรรยา ทางนั้นวงสามี ทางนี้ผู้กำกับเฮ็ดอาหารสุดยอดนะคะวิวสวยบรรยากาศบ้านๆเราค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆเด้อนะคะขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้โกนะคะมื้อนี้โกฉลอง1,000 ซับนะคะนำกันไปเลยเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ดีใจดีใจนะคะเพื่อนๆมาให้โกอย่างมีความสุขเลย ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณ
บ่รู้ว่า อั่น เราต้องเอาอันนั้นใส่อีกบ่
เอาเครื่องปรุงค่ะ
เอา ส่ำนี้ส่ำก่อนสามสิกินบ่เบิดเดะ
โอ๊ย ตัวเอง
หือ
ข้อยว่าเอาเต็มกะละมังเลยบาดนี้ พอหมู่เรา ผู้ใดจะไปเบิ่ง เจ้าแอบเบิ่งอยู่บ่ น้องยุ <laughs> เจ้าแอบเบิ่งข้อยอยู่เดะนี่ <laughs> เออ <laughs> เออ เออ <laughs> กินแบบบ้านๆ นี่จานหนึ่งนะคะเพื่อน อันนี้จานใหญ่นะนี่ จานใหญ่ ทีนี้เอาใหม่อีกนะคะเพื่อนคะ อุ๊ย เทเลยค่ะ ผอ. ผอ.นก สุดยอด โอเคค่ะ โอ้ เยี่ยมๆ น่ารักเวลา
น้ำตาล
มีเกลือบ่คะ เอาเกลือใส่ มันจั่งบ่เค็มหลาย อันนี้เอาใส่แล้วบ่ผงนัว
ยัง ต้องเอาใส่เดะ ขาดบ่ได้
<laughs>
<laughs> พอบ่ <laughs>
ผงนัว โอเคค่ะ
เราเอาน้ำมันใส่บ่จักหน่อย
เดือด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  โอ้ย สุดยอด นั่น จวดเลย จ้า เพิ่นก็เอาใจคนดีเนาะ เฮ็ดนำคนดีเนาะ เพิ่นก็ได้ ก็ญ้อน เป็นเจ้าใหญ่นายโตเนาะ บ่ได้หัวซา <laughs> บ่ได้หัวซาลูกน้องแม่นบ่ <laughs> มีบ่ลูกน้องเฮ็ดให้กิน
บ่เลือก
ลูกน้องเฮ็ดให้กิน หัวหน้าสิกินหยังก็แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บก็ หัวหน้าหัวหน้าหนูแกงหน่อไม้มาให้เด้อ
แบบว่ามัน
มันมีเบิดซุหม้องนั่นล่ะ แม่นบ่
อืมแม่น
อิหยัง เว้าถึง อั่น จานบริหาร <laughs>
<laughs>
โอ๊ย
เดี๋ยวเอา หรือเราสิเอา
พู้น
เออคืออยู่บัดนี้
อาเจเอาจานมาอีก เอาจานมาอีก ข้อยว่าน้อยยังว่า เอาผักบุ้งมาใส่เพิ่มอีกก็ดีเดะ
บ่ บ่ใส่มันบ่ติดใจเรา
อ้าว เราสิได้กินบ่นี่
<laughs> เบิดแล้ว
<laughs>
<laughs> หมดแล้ว
เราสิได้กินบ่นี่